ฮัลโหลเหลือก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามกันในคลิปก็อยู่ผมนะ Tiger TV เหมือนเดิมก็เกมเดิมนะยูริกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ สองคลิปแล้วเขาแพ้เหมือนเดิมก็วันนี้ก็จะมาเล่นใหม่อีกเล่นชนะเล่นจนจนชนะอ่ะโอเคสร้างห้องกันเหมือนเดิม รอบที่แล้วเป็นโอ้แพ้แบบ อืมไม่รู้ทำไมถึงแพ้แบบวางแผนไม่ถูกหรือเปล่าว่าไงนะโอเคสร้างห้องก่อนเดี๋ยวทีนี้ก็เลือกประเทศแบบเดิม สีแดง A หนึ่ง เอาด่าน เล่นกับคอนกับบอทเล่นกับคอนกับบอทไม่มันไม่เหมือนกันนี่หว่าแสดงว่า ด่านนี้ไม่เล่นแล้วเล่นมาสองรอบแพ้หมด ด่านนี้ก็ ด่านนี้ไม่เล่นดีกว่า เฮ้ยด่านนี้น่าสนใจ เฮ้ยด่านโอเคเราไม่เล่นด่านนี้แล้วกัน เรามีทัพเรือโอเคมีคนเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราดูด่านนี้ชนะไหมรอบนี้ แพ้มาสองรอบแล้วเนี่ยอ๋อออกไปแล้ว รอบนี้แร่เยอะดีมีสะพานให้ข้าม ด้วย แต่รอบนี้ผมจะไม่ใจใจร้อนเหมือนรอบแรก แล้ว ค่อยๆเล่นค่อยๆไป คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ก่อนที่ผมจะไปทหารนะก็ ก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปหรือไม่ได้ไปนะแต่ผมก็เลยวางแผนไว้ก่อนว่าถ้าผมต้องไปจริงๆอ่ะมันหกเดือนใช่ไหมต้องสมัครไปหกเดือนผมก็เลยทำคลิปไว้ล่วงหน้าตลอดปีเลย ว่าถ้าเกิดผมไปก็ช่องผมก็ไม่ว่าของผมจะได้ไม่เงียบไปเลยจะได้มีคลิปออกมาอยู่ตลอดตลอด โอเคมีคนเข้ามาแล้ว กดไหมกดไหม เลือกประเทศไหม ฮึบฮึบกดสิได้ไปโอเคโอ้โหประเทศเดียวกันสีเขียวอีกเบอร์บี โอเค ไปเริ่ม สหรัฐเจอสหรัฐ โอ้ยนานนี้น่าจะแพ้ว่าชนะวันนี้ โอเค
New construction options.
สร้างฐานแม่แล้วก็สร้าง
Building.
โรงงานไฟฟ้า
Construction complete. Cancelled. Building.
อ้าวเฮียกดผิดกดยกเลิกเฉย เสียเวลาแล้วเนี่ยช่างช่างช้าชิ่งฐานมันฐานฐานมันจะไปได้เร็วกว่าเรา
Construction complete.
อืม
New construction options.
ฐานแร่อีก
Building.
เอ้ยจริงๆสร้างฐานคนก่อนก็ได้นี่หว่าฐานแร่ อืมแต่สร้างฐานคนก่อนก่อน ก็ ก็ได้เหมือนกันนี่หว่าว่าเงินเราก็มีสามหมื่น มันปรับได้นะเงินจะเริ่มต้นเท่าไหร่ แต่ผมเอาที่สามหมื่นแสนนึงก็ได้แสนนึงเยอะเกินไม่ไหว
Construction complete. New construction options.
โอเครถแร่ทำงานแล้ว
Building. Construction complete.
ฐานคนมาแล้วฐานรถถังมา
New construction options. Building. New rally point established. Training. Unit ready. Unit ready. New rally point established. Sir, yes, sir. Unit ready. Unit ready. Unit lost. New construction options.
โอ้ส่งคนมาด้วยว่ะ
Unit lost. Building.
เอ้ยเฮียส่งคน มากัดหมาเรา
Unit ready. Unit ready. Unit lost.
เมื่อกี้ส่ง หมามากัดแสดงว่าฝ่ายมันเล่นเป็นนี่หว่าโอ้อันตรายอันตราย
Unit ready. Unit ready.
อันตรายนะเนี่ยเล่นเป็น
Unit ready. Unit ready.
แสดงว่ามันเล่น เป็น
Unit ready.
อันตราย อันตราย
Construction complete. Unit ready.
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วมันเล่นเป็นไม่เป็น
Building.
โอ้ย
New construction options.
คนบินได้มาแล้ว
Unit ready.
สิบห้าเลย รถถังมา
Building. Unit ready. New rally point established. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building.
ปึ๊บ
Low power.
จาน ดาวเทียมมาก่อน
Unit ready. New construction options. Unit ready. Unit ready.
ยิงทำลายสะพาน
Construction complete. New construction options. Unit ready.
เอาสักห้าลำก่อน นะ
Construction complete. Building. Building. Unit ready.
เฮ้ยเฮ้ย
Reinforcements ready.
สร้างคนบินมาด้วยเฮ้ย
Unit ready. Select target.
เห็นนะคนบินมันอะ เอาก็เป็นไว้แอบไว้หัวเมือง
Unit ready.
โอ้มันเอาคนมาตั้งรอตรงนั้นเต็มเลย
Unit ready. Unit ready.
พลังงานไฟฟ้ามา
Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Low power. Building. Unable to comply. Building in progress. Unit ready. Construction complete.
Fuel tanks are filled. Pushing away.
Unit ready.
อ๋อ เห็นนะเว้ย จะไม่เห็น
Unit ready. Building.
ฉัน รู้ฉันเห็นนะว่าแกทำอะไรอ่ะ
Reinforcements ready. Insufficient funds.
อืม
Unit ready.
อืม
Unit promoted.
They won't see us coming. Igniting boosters.
Construction complete. Unit ready.
ฉันรู้ฉันเห็นนะแกทำอะไรอยู่
Select target.
Aircraft carrier responding.
Unit ready. Our base is under attack.
Commencing attack run.
Unit promoted.
อืม
Unit promoted.
ชิม
Unit promoted. Unit ready. Force shield ready. Unit promoted. Our base is under attack.
Hornet in the air.
Unit lost.
Hornet in the air.
Unit promoted.
Hornet in the air.
Unit lost. Unit promoted.
อืม
Unit promoted.
ตอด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 
Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
I can see
Reinforcements ready.
Hornet in the air.
Chronosphere ready. Unit promoted.
Pride of the Allied Navy.
นี่หลังนี้ชนะเว้ยเฮ้ย
Building.
ไปกูหายไปวะ
Unit promoted.
ฐานแร่หาย ไป
Our base is under attack. On hold. Unit lost.
Check out the view. I can see 'em. I'll take the high road.
Ore miner under attack.
Flight deck cleared. Naval Air Fleet engaging.
Ore miner under attack.
Commencing attack run.
Unit lost.
Fuel tank all fired up.
Unit lost. Unit lost.
มาหน่อยคนบินมาหน่อยคนบิน
Cancelled. Ore miner under attack.
They won't see us coming.
อืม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 
They won't see us coming.
Ore miner
หาแม่ไปไหนแล้ววะหาแม่ทำร้านแล้ว
Reinforcements ready. Unit lost.
โอ้ยมีคนยิงเราได้เลย
Unit promoted.
อืม ทำร้ายหมด
Unit promoted.
อืม
Player defeated.
เออเรียบร้อย โอ้ ชนะ
You are victorious.
โอ้ จัดเล่นมาสามด่าน โอ้ ก็ชนะสักทีด่านแรกเลยที่ชนะนั่นเนี่ย โอ้โห ชนะแบบ แบบงงๆ เออ ใช้คำว่าแบบว่าชนะแบบงงๆอ่ะ โอเค ก็ชนะแล้วกับคนจากจากที่เล่นมาทั้งหมดสามด่าน ก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เพื่อใจผมเหมือนกันเหมือนเดิมนะ ก็มันจะออกไหมเนี่ย ถ้าเกิดไม่ออกก็เจอมันจำชื่อไว้นะ เจอมันด่านต่อไปในคลิปต่อไปเหมือนกัน โอเคสำหรับคลิปก็ตัวลาไปก่อน บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ โอ้ ชนะแล้วเว้ย ครั้งแรกเลยชนะคนได้เนี่ย อืม